มีคอมเมนต์ชมจากทางบ้านค่ะป๊า
อืม
บอกว่านำความรู้ไปทดลองสังเกตผลลัพธ์ถูกต้องตรงตามที่แนะนำมา ยอดผู้ติดตามถึง 100,000 ไวๆนะครับ
ก็ฟังแล้วก็ชื่นใจ อันนี้คือความหวังของบริษัทนะครับทำให้เกษตรกรเนี่ยได้รับ ประโยชน์มากสุด นะคุณใช้สินค้าของบริษัท คุณจะต้องได้สิ่งที่บริษัทเสนอไปแล้วเนี่ยคุณต้องได้เต็มๆการรักษาโรคโรคจะต้องหายการปรับปรุงโครงสร้างดินการปรับสภาพน้ำต้องได้ตามที่เราคุยกันไว้นี่คือวัตถุประสงค์นะครับของบริษัท
คือมีคอมเมนต์ชื่นชมเยอะมากๆเลยค่ะ
ครับครับครับ
แต่ก็อังเชื่อว่ายังมีหลายๆท่านที่ดูคลิปแล้ว แต่ก็ยังเกิดความสงสัย
ครับ
ยังไม่กล้า ยังไม่มีความมั่นใจที่จะลองใช้ ก็ให้ลองสังเกตดูนะว่าตอนนี้ส่วนที่เราดูแลอยู่มีเป็นโรคอะไรอาการยังไง
อืม
แล้วตัวยาที่เราใช้มันสามารถรักษาให้หายได้ไหม
อืม ครับครับ
ถ้าเกิดว่ามันไม่หายมันไม่ดีขึ้นแล้วเรายังดันทุรังใช้ต่อยังไงมันก็ไม่ work เนาะ ก็อยากให้ลองเปิดใจนะคะ มาลองใช้กันค่ะ
อ่า